สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ภูผาม่านนะครับ หรือถ้ำอีเกียนั่นเองที่พี่น้องเห็นอยู่ทางหลังนี่นะครับ อ่ากสิพยายามถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกัน เพิ่นว่าประมาณหกโมงแลงมันสิออกมานะครับอืมหลายพันตัวหลายหมื่นตัวนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก่อนสิค่ำครับ คืออาจารย์สุริยานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอ้ายมันอันจังใดอาจารย์
นี่หยัง
อีเกียบอกทำอีเกียบ่นี่
อีเกียมีเจ้าตัวแม่เด้
คือวางซั่น
เขาบอกว่าบักเกียจักกันไหม
<laughs> แน่ <laughs> เออเออเออเอ้ยงามงามงาม
เอา น้องฝ่ายสงสัยยังถามไอ้รถ
เป็นอะไรมันจะออกจากมง
มันจะออกเวลาที่นัดกันกับประมาณอ่าใกล้ๆหกโมงครับ
ฮะ
ใกล้ๆหกโมง
ใกล้ๆหกโมง
แต่หมายถึงว่าหาโมงกว่าขึ้นไป
ออกหู้ใดครับหู้ใด
มันมีสองหู้เนาะ
สองหู้ใหญ่เนี่ย
แต่ว่าหู้นี่คือหู้หลักครับนี่
หู้นี่หู้รักเนี่ย
เออนี่คือหู้ถ้ำพญาอีเกีย
โอ
ครับ
้
อ่าเขาบอกว่าเป็นล้านล้านตัว
ลาลานตัวเลยนะ
ครับเป็นล้านล้านตัวใช้เวลาออกอยู่ประมาณจักพอละเกือบเกือบชั่วโมงครับจังเบิด
โอ้
มีคนเบาว่า
ว่าจังไหนบ้างเลย
ถามผู้เฒ่าผู้แก่มันไปหากินฮอดไสสันว่า
อ่ามันหากินฮอดใส่เออ
เออยังมาเสาจังเห็นมา มากมากเทละโตเด้
เหรอ
เออพัดออกไปนี่ออกไปเป็นสายเงาเป็นตาสะออนเป็นตาสะออนให้
ออกเป็น ออกเป็นสายยาว เออ
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเคยถามเคยบอกวันว่า
มันไปหากินทางไหนกันเนี่ย
ไปหากินไสไปหากินชลบุรีพุ่นน่ะขึ้นนั่นเพิ่นว่า
ชลบุรี
ชลบุรี <laughs> ภาคตะวันออก
ปานนั้นน่ะ ป้าโถปะโถปะโถ
เอออันนี้ผู้เฒ่าว่า
ออกออกออกสู้มือตัวนี้
ออกซุ้มมือครับ
คันฝนตกเดี๋ยวมันจังไหน
อ่าฝนตกกะ กะออกคือกันแต่ว่าครับ
สิร้อยเขาจะมันสิกินหยังเนาะ
เออแต่ออกคือกันแต่ว่าจะเริ่มมาข้างข้าวหมองนี้อีเกียหมองนี้มันเป็นอีเกียกินกินแม่งครับ
อืมบ่มันกินเลือด
บ่มันอีเกียกินผลไม้เด้ครับ
บ่มันกินเลือด
บ่มันกินเลือดกินเลือดกับปากแตกน่ะตัวนั้นน่ะ
เจ้เป็นจังไดอันอีเกียกินเลือด
โอ
บ่ฟัง้นะ
มื้อหนึ่ง
อ่า
หัวหน้าอีเกียลูกพี่มัน
ครับ
เออมันคุยกัน
เออ
มันเลยสั่งการลูกน้องมันฟรีหาตัวไปมื้อนี้เว้นสู
เออ
ออกไปหาเลียดมาสู้หมู่สู้พวกกินอยู่ในถ้ำ
ครับ
อีเกียก็ออกไปตัวลูกน้องมันออกไปหกเจ็ดตัวไป
อืม
ออกไปหานาทีปานไปสิบนาทีปานไปชั่วโมงหนึ่งผ่านไปสองชั่วโมงผ่านไปกับมาจักเถี่ย
ครับ
อ่าโดนเตือบก็กลับมา
อืม
กลับมาก็โอ้ยหัวหน้าครับ
เออ
อ่าเจ้านายครับมื้อนี้บ่หมานหาเลียดบ่ได้ว่าท่านว่า
เออ
โอ้สูนมาฉีไร่แท้ท่านน่ะสุขซัพพอสูได้เป็นลูกน้องคน
เออ
สูบ่ได้เป็นหัวหน้าคนย้อนสูฉีไร่ไปหาอยู่หากินกับบ่หมาน
อ่าลูกเออ เออ
อ่าหมู่พวกทาอยู่ในถ้ำก็บ่ได้กิน
อืม
อยู่ทาอยู่นี่กูสิไปหามาให้ปะนะว่า
หัวหน้าศูนย์อดบ่ได้
หัวหน้าศูนย์อดบ่ได้
อ่าไปเลยบัดนี้
นะครับ ไปตัว
ครับ
สองนาทีกลับมา
เอา
เลือดเต็มปากลูกน้องตบมือขนาด
ป้าเออเออเออ
อ้า แต่พอเราเป็นหัวหน้าคนได้
เออ
ออกไปสองนาที
เออ
ก็ได้เลือดมาแล้วเต็มปากเต็มดัง
เออเออ
เต็มปากเต็มดังลูกน้องสะออนไหล
อ่อนซ่อนหลาย
อืม ลูกพี่เก่งหลายไปท่านว่าตบมือให้
จังไดบัด เออเก่งหลายลูกพี่อีเกียเออ
กูจะปากมันบ่แมนบ่แมนจังไดครับว่าท่านว่า
เออ เออ
กูบ่ทันได้ไปไสอยู่กูบินออกไปบ่กูบ่เบิง
อ่า
กูบินไปตามโขดหินหูดังกูแตกเลือดปากกูออกเนี่ยบ่จะปากไปกูจะอายเขาพะนะวะ
<laughs> โอ้ยหัวหน้าอีเกียว่า
อ่าบนมวนครับบนมวน
เดี๋ยวละมื้อมื้อแลงสิสิสิลองสาดักถ่ายเบิ่ง
ครับ
หกโมงเนาะ
ครับ
ก่อนค่ำนี่แหล้วเนาะ
ครับ
มันสิเริ่มออกมา
ครับมองในภูผาม่านครับ
นี่เด้ เออนี่เด้ผู้เฝ้าซุมื้อแหม
อืมนี่ผู้เฝ้าซุ
แม่นบ่อ่ะผู้เฝ้าซุมื้อ แม่นบ่ครับมันออกซุมื้อเนาะ
จ้าออกคู่มือจ้ะ
โอ้ประมาณหกโมง
ออกหลายเนาะ
ครับ แต่มีนักท่องเที่ยวมา
โดน
มาเที่ยวมาเบิ่ง
หลาย
เกือบล้าน เป็นหมื่นเป็นล้านพุ่นละติ
อีเกีย ออกเป็นชั่วโมงหนึ่งคุณน้อง
เออ เป็นเป็นชั่วโมงโอ้หลายเติบตอน
ก็สิเบิด อืม รถนี่เต็มเบิดแถวนี่
โอ้มาเบิ่งอีเกียออกมาแรง
ฝากครับฝากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ครับผม
ก็บ่มันแห่งใหม่ดอกแต่ว่าเพิ่งมาบูมสองสามปีมานี่
เออ ครับ
นะครับตอนนี้ภูผาม่านกำลังบูมเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ภูผาม่านขอนแก่นนะครับ แม่นสิใกล้พระบิดาในจังไรกับบ่เกี่ยวกันนะครับเด้อ
<laughs>
<laughs> ใกล้คอนสาร <laughs> โอเคนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ครับไป
ครับผม
พี่น้องครับ อ่าพี่น้องพี่น้องเนาะ
ไปไป
มันจะไปแล้วมันจะเริ่มเนี่ยนะครับ เริ่มออกแล้ว
อ่ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นนะครับเห็นไหมออกไป
อู้ไปนู่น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 เป็นเส้นเป็นเส้นไปนู่น
แต่จริงๆเขาออกตรงนี้เรามองไม่เห็นได้ไงครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เออ
นั่นนั่นนะ อุ้ย โทรศัพท์มันก็ขยายได้เท่านี้ด้วยแต่เห็นเนาะนู่นเห็นเป็นฝูงไงคะ โอ้ยนี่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 
ครับ
นี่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  ป๊าดเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วอู้ เฮ้ย อุ้ย เห็นแล้วค่ะโอ้โห อุ้ยดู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ โหโอ้โหโอ้โห อุ๊ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วสวยงาม ดีว่ามันจะมืดแล้วอ่ะมันเห็นน้อยอ่ะ โอ้ โอ้ยอันนี้ อันนี้ใหญ่โอ้อันนี้เยอะเยอะเยอะว้ายไปแล้ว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 
นี่นี่ครับนี่บนหัวนี่ครับ
ขาขา
นี่
อันไหนอันไหนโอ้
นี่เริ่มออกมาแล้ว
ยโอ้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 ย
ครับ นี่น่ะโน่นครับกำลังออกจากปากถ้ำปล่องถ้ำ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โน่นโน่นด้านหลังนะครับ
ขาเอา
นี่นี่กำลังเริ่มออกแล้วออกเยอะแล้วครับทางทางนี้เลย
อ่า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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวยงามอุ้ยดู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  โอ้เป็นเส้นเลย อือ ดูดูดู อืมอู้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโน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  สวยงาม ดู
ถ้าถ้าไอ้นั้นที่ออกมาผมนั่นกับภาพด้วยครับถ้ามันแดดนะนะ
สวยงามค่ะ
อันนี้มัน
อันนี้มันไม่แดดเนาะด
เลยตัดเออมันก็มันูก็เลยตัดกับตัดกับแสงไม่ได้
ใช่ค่ะ มันเลยไม่สวยเท่าไหร่
เออมันต้องเออมันต้องมันต้องมองฝั่งโน้นอย่างเดียว ไปไปไหน
นี่ อันนี้ก็ฝูงใหญ่อยู่
นี่นี่นี่เนี่ยมันออกมาเยอะเยอะแล้วค้รับเริ่มออกมาเยอะแล้ว
โอ โอ้โห โอ้โหโอ้โห อันนี้สวยงาม ดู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  อุ้ย เป็นเส้นแบบอะไรเนี่ย เป็นเส้นเหมือนงูเหมือน โอ้ โอ้โห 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 โทรศัพท์เราจะจับอยู่ที่เดิม ดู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  อือหือ ถูกใจคุณปอยฝ้ายเดี๋ยวอุ้ยนี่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  เฮ้ย นี่จับได้ใกล้เลย เอ้ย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  เอ้ยพี่แอลสวยมากเลย ดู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  เสียดายเนาะคะมันมืดเนาะ
เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
โอ้โหโอ้โหบนหัวบนหัว กระจายบนหัว โอ้โห ว้ายวันนี้แล้ววันนี้เนี่ยโอ้ ยทำไมโอ้ยจับจับยังไง จับยังไง จับไม่ถูก จับไม่ถูก โอ้
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงเนาะ อันนี้ใกล้มากเลยดู โอ้โห โอ้ ยหลอนซ้อน
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ หมุนโทรศัพท์ไม่ทัน
เออ
ตาย โอ้โห
เออเริ่มนี่นะเวลาเขาจะออกมาเป็นสายอย่างเงี้ย
โอ้เป็นสายเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวอยู่บนหัว โอ้ยเปลี่ยนหัว ดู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 ใกล้ๆ โอ้โห
ใช่
เราก็ถ่ายไม่เป็นเนาะ
นี่นี่พี่ต้องมาลงมาทางนี้ครับ
คะ ยังไงอ่ะ โอ้ เราก็ถ่ายไม่เป็น เราก็ไม่ใช่ตากล้องเนาะ
โอ้พี่นี่นี่จับนี้เลยครับ
โอ้
นี่
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแงนแงนโอ้จะล้มก็จะล้มโอ้ย พี่เอาดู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 
ออกเป็นสาย
สวยมาก
แต่วันนี้เขาบินใกล้มาก
ไม่รู้กี่ล้าน
โอ้โหบินใกล้มากเลยหัวบนหัว
เลยนะ ปกติไม่ค่อยได้ได้เห็นใกล้นะ
โอ
เออ้
ย
เออวันนี้ได้ยินเสียงเลยอะ
ยายดิง เนาะ
ค่ะ ปกติเขาจะออกไปโซนนู้นเลยนะเขาจะไม่ใกล้เลยนะ
เสียงของเขานะคะเนี่ยที่ได้ยินจิ๊ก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  โอ้โหโอ้โหเขาบอกว่าต้องไม่
เด็กเห็นไหมเด็ก
เห็นไหมลูกเห็นไหม
ต่ำกว่าห้านาทีนะเขาบอก นี่แล้วคุณได้หมดเลยโอ้ โหสุดยอดเลยโอ้ย สวยมาก อือหือดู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 
ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อย
เป็นกี่กิโลเนี่ย
ๆออกมาเรื่อยๆ ไม่รู้จนเราไม่เห็นแล้วว่าไปไหน
โอ้ โห โอ้โห
เห็นไหม
ยินเสียงแล้ว
ดูเห็นไหมอ่ะ
อ๋อ
ดูดิ
อ๋อ
สายยาวเลยอ่ะ
ยากันยุง
โอ้โห
ยากันยุงไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห
เสียง
โอ้โหเสียงเขา
เนาะโอ้โห เยอะมากๆเลยโอ้ยไม่รู้จะถ่ายไงเนี่ย โอ้ย ดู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  คุณนะ โอ้ย เขาไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้ว อือ ดูดูดูยังไม่ยังไม่หมดเลยค่ะ
เห็นไหมอ่ะ
เป็นสิบกว่ากิโลได้แล้วมั้งนี่เนาะ
เห็นไหมอ่ะ
อ่านี่จะจับอยู่ที่เดิมอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาอย่างนี้อย่างนี้อ้าว
โอ้สุดลูกหูลูกตาแล้วเข้าไป
อ้าว โอ้โห ลายไหนนี่ลายไหน
เป็นคลื่นเป็นคลื่นไป
เป็นคลื่นอ่ะ
เห็นไหมพี่โอเห็นไหม
เลยจับจับอันนี้ไม่ถูกเลยเราก็ถ่ายภาพไม่เก่ง
นู่น
สุดลูกหูลูกตาแล้วไม่รู้ไปไหน
เนาะ
ไป
โอ้โ
บ้าง
ไกลนู่น
หนู่นไปไหนนู่นอ่ะ
เหมือนยุงเลย
เนาะ โอ้โห
กองตัวกันอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดูดิ มันเห็นไหมลูก
หมดยังอ่ะ
ยังไม่หมดง่าย
ยังเลยครับ ดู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 เป็นเส้น
เยอะมาก
มาจากนู่น
ดูสิ
ดูดิออกมาจากนู่น
อืมมาจากนู่น
โอ้เป็นล้านตัวเลย
โอ้ยหลายล้านเลยเลยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมดูดิ
ดูสิ
ไปไปต้องไปแล้วนี่
ไปเหมือนฝูงแมลงวัน
หืม อืมหืม ได้ก้อนเมฆด้วยนะคะวิวอ่ะอ๋อหอหอ โอ้โห บนหัวเลยนะคะเนี่ย
มันบินผ่าน
บ้านเราเขาเรียกอีเกีย
เหมือนงูอ่ะ
อีเกีย
ภาษาไทยเขาเรียกค้างคาว
เป็นเหมือนงู เหมือนงูที่ยาวเป็นล้านเมตรอ่ะ
ค้างคาว
แต่ว่าเด็กๆเขาเรียกแบทแมน
อ๋อ น้องจีโน่แบ็กแมน จีโน่ อ๋อไม่ไม่จีโน่ไม่มา พี่แอลมีเบอร์ของน้องแอดไหมคะ
มีแต่ทีโอครับอันนี้ทีโอ
เอ้ยทำไงดีอ่ะจีโน่จะได้มาดูอ่ะลูก ดูดิ
พ่อพ่อพ่อหนูเอียงไง
โอ
ใจ้ลูไปต้น
ยเสียงเสียงเสียง โอ้โห
เยอะมาก
น่าจะเป็น
พ่อแค่ไหนให้หน่อย
อือหือ อือหือ
พ่อแค่ไหนให้
เราก็บินไปอุ้ยยัง
โอ้ย
อือหือ
ไม่มานั่งเล่นอยู่ตรงนี้หรอกฟ้าดูฟ้าดิ
เออฟ้าฟ้า
พี่แอลดูสิ
กลัวฟ้า
โอ้โห โอ้โห
ไม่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 กลัวหรอกลูก
โอ้โห
โอ้โห ก้อนนี้ ก้อนนี้โอ้โหดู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 
ตัวยาวเลยครับยาวเลยทีนี้ยาวเลย ยาวเลยเป็นเกลียวยาวเลย
ยาว โอ้โห เป็นเกลียวเป็นคลื่นเลยดูนู่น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 
ต่อไปก็จะออกมาทาง
ออกตรงนี้ละ
ก็ออกทางนู้น
โอ้โห
อยากให้มันออกถ้ำตรงนั้น
ไม่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ตรง
ดูสิ ดูสิ
ตรงนั้นเรา
โอ้โห เป็นเส้น เขาเรียกอะไร เหมือน เหมือนพญานาคนะ <laughs> เป็นคลื่น
เดี๋ยวขึ้น
คลื่นพญานาคอยู่จากน้ำสัตว์
อืม เยอะมาก
แล้วก็มีฝูง
นึกว่าจะไม่ได้ดูซะแล้ว มานั่งรอเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย คุ้มเลยเนี่ยเนาะ
มาอีกเยอะ
โอ้โห
เห็นไหมเริ่มอ้อมไปแล้ว
โอ้โห นี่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 
ก้อนหนึ่งแล้ว
ฟังเสียงเนาะ ได้ยินเสียงอ่ะ
ใช่หรือพ่อปิด
โอ้ย อันนี้อยู่ใกล้ๆหัว อ้าย
ดูดูฟังเสียงดิ
พ่อพ่อแชร์หรือพ่อปิด
เขายังไม่ได้แชร์เพราะว่าฟัง
แงนถ่ายเอานะคะเนี่ย
ขึ้นรถไฟ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อืม
ดูเขาบินไป ดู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 เป็นก้อนไปนู่นเลยค่ะ
เยอะเลย
ดู ดูเป็นวงอะไรเนี่ย อุ้ย ตรงนู้นนึงเป็นวงเลยค่ะนู่นน่ะ
มันบอกเลข
นู่นน่ะ
มันบอกเลขเลย
ก็บอกเลขหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เป็นเลขอะไรเนี่ย ดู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 
ดูดีดูดีพี่โอเห็นไหม้
อุ ย นู่นน่ะ
เห็นไหม
เป็นรูปอะไรเนี่ย
สามสองห้า
เอออาจจะถูกหวยก็ได้
สามสองสอง
ดูสิ เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นเลขอะไรดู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 อุ้
สามสองห้าเหรอ นี่นู่น
ย
แล้วก็
โอ้ย
สาม
เยอะมาก
โอ้ยปวดคอ
เยอะมาก
โอ้
เมื่อไหร่มันจะหมด
ไม่หมด ไปไม่รู้ไปไหนนู่
โอ้โห โอ้โห
นไปจนไม่เห็นแล้วอะว่าไปไหนอะ
พุง กองหนึ่งอะมัน
ไปสุดลูกหู
กลัวกลัวไม่ทันค่ะพี่แอล
ไปทาง
โอ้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 ยอุ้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 ย ดูดูดู
อืม
โอ้มันเป็นก้อนเมฆอ่ะ มันเลย
ครับ
มันเลย โอ้ยดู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 
โอ้ถ้ามันเวลามันตัดกับแสงแสงแดดธรรมดาปกติเนี่ยสวยมากนะครับ
แต่วันนี้มันครึ้มใช่ไหมคะมันเลย
ครับ
ดูดิ ดูดิ
ปล่องปล่องเขาออกจริงๆมันอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ
เลี้ยวรถเข้าไปมันจะเห็น
อุ้ยดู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 
ก็ออก
ถ้ามันอยู่นั่น
นี่ไงออกตรงนี้ไงเนี่ย
โอ้ ย
ไม่ใช่ยอดไม้มันปล่องมันอยู่ฝั่งนั้นไง
อุ้ย
ที่เราเข้าไปไง
เดี๋ยวอุ้ยนี่ปล่อง นี่ให้ดูปล่องนะคะ
ออกมาจม
นี่ออกตรงนี้นะคะ
ช่องอ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยค่ะ คือปล่องที่ออก
เออ
คุณผู้ชม นี่อู้ เนี่ยเขาจะออกตรงนั้นนะคะ เนี่ยเขาออกมาจากตรงนั้น เนี่ยที่พุ่งออกมาเนี่ยค่ะ ค้างคาวนะคะ เนี่ย อีเกีย อีเกียเหรอคะ
อีเกีย
อีเกีย ภาษาอีสานอีเกีย ภาษาภาคกลางค้างคาว แล้วก็อะไรนะคะ
ภาษาเด็กๆแบบแมน
ภาษาเด็กๆแบ็คแมนโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยเยอะมากเยอะมากว้าว
กลับแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยไม่ได้เจอเลย โอ้ดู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  ป๊าด โอ้ยพี่พี่แอลโอ้ โอ้ตื่นเต้นโอ้ โอ้ยดูตรงนี้ โอ้ยโอ้ยบนหัวนี่เอง โอ้ยปวดคออุ้ยนี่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  อืม โอ้ยนี่นี่นี่ ไหนมันออกตรง
ตรงยอดไม้เนี่ย
ตรงยอดนั่นน่ะใช่ไหมคะ
จ้ะ
นะพุ่งออกนะ
เออ
โอ้โหเราเข้าใจว่าจะเป็นตรงนี้ตรงรูเนี่ย เนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นตรงรูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ นู่นออกยอดไม้นู่นออกลูกนู่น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  นู่นน่ะค่ะเนี่ยค่ะที่เห็นไหวๆน่ะ เห็นขมุกขมัวนั่นน่ะ เสียดายเนาะถ้าเราเอากล้องที่แบบ
อืมจับใจ
กล้องใหญ่ๆอะเนาะเขาจะจับภาพได้ดีมากเลยได้ใกล้ๆเนาะอันนี้มัน ไอโฟน ได้เท่านี้แหละโทรศัพท์ ดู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  ดูดูดูนี่ค่ะออกมาจากตรงนั้นนะคะ น่ะ น่ะออกมาจากตรงนั้น โอ้แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูดู ว้าวเดี๋ยว ดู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 กระจุกนี้โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเหรอพี่เขาบอกว่ายังไงก็ออก แต่เวลามันไม่เท่ากัน เมื่อวานออกหกโมงครึ่งเนาะ วันนี้ออกช้า โอ้โห อืม มันหลาย หลายล้าน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หลายล้าน
เฮ้ย ดูดู ดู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 
โอ้
ดู อุ้ยมันมืดแล้วอ่ะเนาะ
อืม
มันเห็นไม่ชัดเนาะคะ
มืดแล้วมันเห็นไม่ชัดพรุ่งนี้ตีห้ามาดูใหม่
ดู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  เออตีห้าเขาจะกลับรังใช่ไหมคะ
ใช่ตีห้าก็จะบินกลับมา
เขาจะบินกลับมาตอนนี้ออกหากิน
กลับมารูปแบบนี้แหละ
อ๋อ
แล้วกลับมาเป็น
จะตื่นทันไหมตีห้า
กลับมาเป็นสายแบบนี้แหละ
โอ้โหดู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  เออ
กลับมาก็จะมาเป็นสายแบบนี้แหละ
พี่แอลดูสิคะดูนก ดูนู่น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 
อืม ไม่หมดเลย
ไม่ใช่ก้อนเมฆนะคะคุณผู้ชม
ค้างคาวจ้า
เป็นค้างคาวนะคะที่ วึดวึดวึดออกมาเนี่ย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  โอ้ตรงนี้ใกล้ อ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นั่นน่ะ นั่นน่ะ มันอยู่บนยอดเขานี่นะตรงที่เขาออกน่ะนั่นน่ะ
อ่าฮะ ออกแล้วก็บินขึ้นไปบินย้อนขึ้นไปข้างบน
มันเป็นปล่องเหรอคะ
ใช่ใช่ แล้วก็ย้อนขึ้นไปข้างบนไงออกจากปล่องตรงนั้นก็ย้อนขึ้นไปข้างบน
โอ้โห เนี่ยแหละรูที่เขาออกอะค่ะอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเป็นปล่องเห็นพี่เขาบอกเป็นปล่องอันนี้อยู่สถานที่รีสอร์ทนะคะที่เรามาพักนี่ รีสอร์ทอะไรนะคะพี่ พี่คะรีสอร์ทอะไรนะคะ บ้านสวนผาม่านสุดที่รักนะคะสถานที่ตรงนี้ เป็นหน้าผาเนี่ยค่ะเป็นหน้าผา นี่พี่แอลอำเภออะไร
อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ จังหวัดขอนแก่น บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ ใคร หน้าหน้าหน้าหนาวเนาะโฮมสเตย์
หน้าหนาว จะมีการเต็นท์ที่ลาน
แล้วก็เป็นกางเต็นท์โอ้โหสุดยอด
มีลานให้กางเต็นท์ด้วยค่ะ
ถ้ามาที่นี่ก็จะได้ดูค้างคาวนะคะ ตอนเย็นเขาก็จะออก ไป ไปหาอาหารตอนเช้าตีห้าเหรอคะ
จ้ะตีห้าจะกลับเข้ามา
กลับมาเข้ารังแบบนี้ละค่ะแบบนี้ละค่ะ อุ้ยถ้าใครอยากมาเที่ยวเชิญมาเลยนะคะดูดีดูดีดูดี ดูสิดูสิอุ้ยพี่แอลดู
<laughs>
จนมันจะมืดแล้วจนมันแบบดูดิดูดิ
มันยังไม่หมดเลย
ได้ยินเสียงไหมคะ
<chuckles>
เนี่ย
เสียงหึ่งหึ่ง
ดู ดูอ่ะ เอาเข้าไปไหนละนะอ่ะ อ่ะ โอ้ยจนเมื่อยแล้ว ไปเถอะเนาะ
ไป
ไม่ไหวละ มันเริ่มมืดแล้วมองไม่เห็นละ
เขาเขาจะ
นี่แหละค่ะ เป็นถ้ำแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะงั้น คุณปอยฝ้ายเขาบอกว่า ไม่ต่ำกว่าห้านาทีนะที่รักเอออันนี้ให้ครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ นี่โฮมสเตย์ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งทานอาหารอยู่ตรงนั้นตำส้มตำแซ่บปินโต บายปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะ